ศูนย์ควบคุม มีแค่เรามาที่จุดนัดพบ นี่มันหมายความว่ายังไงกัน
กัปตัน ดิฉันปรับปรุงระบบขับเคลื่อนของยานค่ะ ขอเวลาสักพักเพื่อป้องกันสนามพลังของเรือข้าศึก
แต่เจ้า Relic กำลังจะไปที่โลก งั้นผมต้องให้เวลาคุณจนกว่าเราจะได้ไปใช่ไหมเนี่ย
กัปตัน พบข้าศึกมาไวมากค่ะ พวกกองเรือทมิฬ
แย่ละ มันมาแล้ว ฝูงบินออกยานได้
กัปตันคะ เราเสียเปรียบกำลังรบค่ะ เราต้องการกองหนุน
แก้งานไปก่อน ผมจะส่งฝูงบินออกไปเพิ่ม
รับทราบค่ะอาเคเดีย ซินเซียง จัดการเรือลาดตระเวนก่อน รู้นะว่าต้องทำยังไง อย่าให้ตอร์ปิโดเข้าใกล้อาเคเดียได้ Missile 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 ครอพลังงาน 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 missile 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 พลังงาน
ครอพลังงานครอ
ครอพลังงาน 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 ข้าศึกกลุ่มใหม่ มีมาอีก กัปตัน ดิฉันพบความเชื่อมโยงข้าศึกแล้วค่ะ
อธิบายสิครับ
ชัดแล้วค่ะ กองเรือทมิฬจะไม่ยุติจนกว่าจะทำลายพวกเราได้ และการที่พวกนี้ไม่สามารถโจมตีแตกหักได้ ก็แปลว่าอีกฝ่ายก็ขาดกำลังหนุนพอสมควร
คอยจัดการตอร์ปิโดด้วย
Missile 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 คุณไม่มีทางเลือกนอกจากทำลายกองเรือทมิฬให้สิ้นซากค่ะ
ศูนย์ควบคุมขยายความเพิ่มกว่านี้ได้ไหม ศูนย์ควบคุมนี่คุณพูดแบบเดียวกับโบแมนหรือไงเนี่ยเรามีแค่เรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวนะเราจะต้องออกไปจากที่นี่
กัปตัน เรือจะไปไหนไม่ได้จนกว่าจะปรับปรุงระบบเสร็จค่ะ และคุณช่วยโลกไม่ได้ตราบใดที่ยังโดนตีท้ายจากพวกกองเรือทมิฬอยู่ดี นี่เป็นครั้งแรกที่พวกมันจริงจังกับเราขนาดนี้ ที่สำคัญพวกมันเสียเรือจำนวนมากขนาดนี้เพื่อทำลายเราเนี่ย นั่นก็แปลว่าพวกมันไม่เคยสู้กับ Strike Suit มาก่อนเช่นกันค่ะ ภารกิจของคุณคือทำลายพวกมันที่นี่ค่ะ Missile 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 รีบเก็บพวกมันแล้วเข้า Missile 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 missile
โอเค ศูนย์ควบคุม ก็ได้ คุณมีแผนอะไรไหมล่ะ
จากข้อมูลขอแนะนำให้ลอบโจมตีจุดปล่อยยานข้าศึกล่วงหน้าค่ะ นั่นจะทำให้เรากลับมาได้เปรียบและยับยั้งระลอกข้าศึกต่อๆไปได้ Missile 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 กรอบพลังงาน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  Missile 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 missile
ซิน ไฮดราออน ศูนย์ควบคุมส่งพิกัดให้พวกเธอแล้ว พวกคุณต้องไปดักกองเรือทมิฬ
ศูนย์ควบคุม พบกองเรือทมิฬแล้ว ขอกองบินทิ้งระเบิดต่อต้านเรือข้าศึก รับทราบ ส่งทีมทิ้งระเบิดเข้าไป ซิน จัดการฝูงบินข้าศึกเปิดทางให้ทีมทิ้งระเบิด Missile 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 ครอพลังงาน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  ครอพลังงาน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  ทีมทิ้งระเบิดเข้ามาแล้ว ซินทำลายป้อมปืนเรือพิฆาต กำจัดเป้าหมาย เรือพิฆาตข้าศึกถูกทำลายภารกิจเสร็จสิ้น รับทราบ ตอนนี้ได้พิกัดเรือบัญชาการข้าศึกแล้ว ไปยังเป้าหมายที่กำหนด เจอแล้วค่ะ
ฝูงบินทุกลำขอสั่งรบแตกข้ากับข้าศึก ขอให้รักษาระยะห่างกับเรือบรรทุกเครื่องบินข้าศึกด้วย
Missile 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 กรอบพลังงาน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 
กัปตันคะฝูงบินข้าศึกเริ่มออกมาแล้วค่ะ
ฝูงบินเข้าโจมตีแต่อาคาเดียเท่านั้น
จัดการฝูงบินเตรียมส่งทีมทิ้งระเบิดอีกครั้ง
กรอบพลังงาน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  Missile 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 ครอพลังงาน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  Missile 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 ครอพลังงาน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  ข้าศึกเริ่มแตกแล้วค่ะ ตอร์ปิโดข้าศึกย้ายเข้าใกล้ได้
ทีมทิ้งระเบิดเราพร้อมแล้วยัง
รับทราบค่ะฝูงบินคุ้มกัน อย่าให้ตอร์ปิโดเข้าใกล้เราได้ Missile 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 Missile
ศูนย์ควบคุม จบไหมนี่
ค่ะ จบค่ะกัปตัน กองทัพกองเรือทมิฬข้าศึกสิ้นซาก เราทำตามแผนของเราต่อไปได้แล้วค่ะ
แล้วเรื่องอุปกรณ์ล่ะ
พร้อมเจอกับพายุสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วค่ะ
เราไม่เสียเวลามากแล้ว กองเรือทั้งหมดออกยาน